บรรยากาศคืนสุดท้ายคึกคัก งานประเพณีชักพระอำเภอเกาะสมุย เมื่อค่ำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศภายในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าอำเภอเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวเกาะสมุยและนักท่องเที่ยว ได้เดินทางเข้าเที่ยวภายในงานประเพณีชักพระ ซึ่งปีนี้มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก สำหรับคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของการจัดงาน ทุกคนที่เข้าเที่ยวงานประเพณีชักพระ ต่างเตรียมเงินเหรียญมาใส่บาตรที่ติดตั้งอยู่รอบรถพนมพระ สำหรับปัจจัยที่ได้จากการทำบุญ วัดจะนำไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ภายในงานได้มีพ่อค้าแม่ค้าต่างนำสินค้ามาจำหน่าย ให้กับผู้ที่เข้าเที่ยวงาน โดยมีการเลือกซื้อสินค้าประเภทต่างๆเป็นจำนวนมาก การจัดงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอเกาะสมุยได้กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หกถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับงานประเพณีชักพระอำเภอเกาะสมุย จัดขึ้นเพื่อสืบสานประเพณี รวมถึงวัฒนธรรมอันดีงาม และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วย รวมไปถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่น ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม ตลอดจนเป็นการส่งเสริมแนวคิดของรัฐบาล ด้านการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่วิถีไทยวิถีพุทธ สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย